J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day. J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในการเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดของเรานะคะ กลับมาอีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนแล้วก็ครอบครัวนะคะ เราจึงต้องมาเจอกันอีกครั้งในการเรียนออนไลน์ค่ะ เด็กๆอยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือเรื่องรูปเลขาคณิตสองมิติและรูปเลขาคณิตสามมิติค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าภาพนี้นะคะ เป็นรูปสามมิติชนิดใดนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดใดคะ เมื่อกี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ทีนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ อ่า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นรูปเลขาคณิตสามมิติแล้วก็รูปเลขาคณิตสองมิตินะคะ เด็กๆสังเกตความแตกต่างระหว่างรูปสามมิติและก็รูปสองมิตินะคะ ซึ่งรูปสามมิตินะคะจะมีความหนานะคะ เด็กๆสังเกตได้เลยจะเห็นทั้งความกว้างแล้วก็ความสูงนะคะ ส่วนรูปสองมิติของเรานะคะ ก็จะเห็นแค่ด้านเดียวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ จากภาพนะคะ เป็นภาพกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตสามมิติ มีความหนานะคะ อาจสังเกตได้จากเงาของภาพนั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นเงาด้านข้างของกล่องสี่เหลี่ยมไหมคะ ให้เราสังเกตได้เลยนะคะ ถ้าเราเห็นเงานะคะ แสดงว่าเป็นรูปเลขาคณิตสามมิตินั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตสองมิตินะคะ มีลักษณะแบนนะคะ ไม่มีความหนานั่นเองค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากภาพแรกนะคะ ซึ่งจะมีทั้งความหนาความกว้างแล้วก็ความสูง เราสามารถเห็นได้ชัดเจนนะคะ แต่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสองมิตินะคะ จะมีแค่ความแบนนะคะ ไม่มีความหนานั่นเองค่ะแล้วภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปสามมิติชนิดใดคะ ภาพนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เป็นรูปทรงกลมนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะก็จะเป็น ให้เด็กๆทายนะคะว่าภาพนี้แตกต่างจากภาพเมื่อกี้ยังไงนะคะ และเป็นรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดใดคะเด็กๆเมื่อกี้เป็นสามมิติใช่ไหมคะ รูปนี้เป็นรูปสองมิติ เป็นรูปอะไรคะ รูปวงกลมนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปเลขาคณิตสามมิตินะคะ มันจะมีเงาใช่ไหมคะเด็กๆ และรูปภาพวงกลมสีแดงนะคะ ก็จะเป็นรูปสองมิติ ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าสองภาพนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะซึ่งภาพแรกนะคะ วงกลมสีเขียวนะคะ ทรงกลมนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตสามมิตินะคะ มีความโค้งนูน หรือมีความหนานะคะ อาจจะสังเกตได้จากอะไรคะ จากเงานั่นเองค่ะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะ ภาพสามมิติของเราจะมีเงานั่นเองค่ะ ส่วนภาพสองมิติของเรานะคะ ก็จะมีลักษณะแบนเรียบนะคะ แล้วก็ไม่มีความหนานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ครูฝนมีภาพผลไม้มาให้เด็กๆทายหนึ่งชนิดค่ะว่า แตงโมภาพนี้นะคะ มีรูปทรงเป็น มีรูปทรงสามมิติชนิดใดคะเด็กๆ ไม่กลมแน่นอนใช่ไหมคะ ดังนั้นแสดงว่าเป็นรูปอะไรคะ ทรงอะไรคะทรงรีนั่นเองค่ะ และภาพต่อมาล่ะคะ เป็นรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดใดคะ วงรีนั่นเองค่ะ เด็กๆคะระหว่างวงรีกับทรงรีนะคะ เรียกไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆต้องแยกให้ออกด้วยนะคะ ซึ่งนะคะภาพ รูปภาพแตงโมนะคะ ก็จะเป็นรูปเลขาคณิตสามมิตินะคะ ส่วนภาพด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นรูปเลขาคณิตสองมิตินะคะ เด็กๆสังเกตความแตกต่างสิคะว่าสองภาพนี้แตกต่างกันอย่างไร รูปทรงรีนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตสามมิตินะคะ มีความโค้งนูนหรือมีความหนานั่นเองค่ะ นี่คือความแตกต่างนะคะ ส่วนวงรีนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตสองมิตินะคะ มีลักษณะแบนนะคะ เรียบไม่มีความหนา เหมือนกับภาพสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ หรือว่าภาพวงกลมนั่นเอง ทรงกลมด้วยนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างนะคะ และภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปสามมิติชนิดใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นี่ก็คือทรงกรวยใช่ไหมคะ เพราะว่าครูฝนเคยสอนนักเรียนในห้องเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ มาดูกันว่าทรงกรวยจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ อ่าภาพนี้ล่ะคะเด็กๆเป็นรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดใดคะ ชนิดใดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ รูปเลขาคณิตสามมิตินะคะ แล้วก็ภาพสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นรูปเลขาคณิตสองมิตินั่นเองค่ะ กรวยนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตสามมิติ มีความโค้งนูนหรือมีความหนานั่นเองค่ะ ส่วนรูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตสองมิติ มีลักษณะแบนนะคะ ไม่มีความหนานั่นเองค่ะ เรามาสรุปความรู้ร่วมกันนะคะว่า ความแตกต่างระหว่างรูปเลขาคณิตสามมิติ แล้วก็รูปเลขาคณิตสองมิตินะคะ ซึ่งนะคะเราจะสรุปได้ว่า รูปเลขาคณิตสามมิตินะคะ เด็กๆจะมีความหนานะคะ มีความนูนนะคะ ส่วนรูปเลขาคณิตสองมิตินะคะ จะไม่มีความหนาเลย แล้วก็จะแบนนั่นเองนะคะ และเมื่อเด็กๆนะคะ ได้ทบทวนเกี่ยวกับรูปทรงสามมิติและรูปทรงสองมิติไปแล้วนะคะ ครูฝนก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำด้วยกันทั้งหมดสองข้อใหญ่นะคะ ซึ่งข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูก ที่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ แล้วก็เขียนกากบาท รูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดที่สองนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนเครื่องหมายถูกที่ทรงกลมนะคะ แล้วก็เขียนกากบาทที่วงกลมนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปให้ครูฝนดูด้วยนะคะ
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And